งั้นแหละนะครับผมตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่น้องๆเนี่ยเขาได้ทำการบ้านไปส่งคุณครูขวัญแล้วเนี่ยคุณครูขวัญจะว่าอย่างไรจะพัฒนาการเข้าใจโจทย์เพลงมากขึ้นหรือเปล่าครับ
ด้วยเหตุและผลที่มีมากมาย ที่ได้ทำให้เราเลิกลา ไม่อาจจะคืนย้อนมา เวลาของเราหมดแล้ว แม้ตั้งแต่นั้นจะมีใครๆผ่านเข้ามาในความเงียบเหงา แต่ในใจยังมีเรื่องราว ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอ เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ
ว่าไงคะ
อืม
คิดว่าเขาร้องเพลงด้วยกันนะ
พูดจริงๆนะคะ
จ้าจริงๆเอาเลยจ้าเอาจริงๆจ้า
ขอพูดจริงๆได้ป่ะ
เอาจริงเอาจริง
หญิงถามจริงๆได้ป่ะว่าไมค์คิดถึงอะไรอยู่อะ
อืม
เรามีความรู้สึกว่าไมค์กำลังคิดถึงภาพอื่น หรือเปล่า
หมายความว่าไง
เรา
คิดถึงภาพอื่น
ไม่รู้เราไม่รู้ว่าแต่เรารู้สึกได้ว่า เหมือนไมค์กำลังมีภาพของไมค์
อ่าฮะ
ก็คือไม่ได้ไปแนวเดียว
แล้วบอยก็ยังมีภาพของบอยอยู่แต่ว่า ตอนที่ซ้อมอะหญิงรู้สึกได้ว่าเขาแบบ ไปในทางเดียวกันใช่ตอนใช่
มันจริงๆซ้อมในห้องเลยจ้ะ
ใช่หรือเปล่ารู้สึก
อยากดูแบบที่ซ้อมน่ะทำยังไง
จริง ใช่หรือเปล่าใช่อย่างที่หญิงพูดหรือเปล่าอ่ะ
จริงๆแล้ว มันก็ทางเดียวกันแหละแต่ว่าที่ทำออกมาแบบเมื่อกี้เนี้ย
โฟกัส
เออหรือว่า
คือโฟกัสไปที่คนดูด้วย
อ๋อเหรออ๋อ
ใช่ ใช่แต่ทีนี้ไอ้โฟกัสมาที่คนดูไม่ผิดแต่ว่าครูไม่เห็นว่ามันจูนอะไรด้วยกันแล้วถึงพร้อมที่จะส่งมาที่คนดู ตอนขณะตอนนี้มันต่างคนต่างร้องต่างคนต่างเด่นต่างคนต่างแย่งความสนใจมันเริ่มที่เหมือนจะร้องด้วยกันคือตอนที่มาเดิน
อืม
cross กันนั่นน่ะใช่แต่ว่าจริงๆแล้วครูว่ามันได้ตั้งแต่ต้นเลยอะตั้งแต่ก่อนจะเปิดคำแรกคือเราอาจจะต่างมีภาพคนที่เราเก็บลึกไว้ในใจซึ่งจะเป็นใครก็ได้ซึ่งอาจจะเป็นคนละคนก็ได้สำหรับเราสองคนใช่ไหมแต่ประเด็นคือเราต่างเข้าใจความรู้สึกนี้ของกันและกัน
ครับ
ซึ่งมันจูนกันได้ไงแล้วตอนที่เราร้องว่าเก็บเธอไว้นี่คือเรารู้ว่าต่างคนต่างมีภาพเธอในใจ และเราเนี่ยแหละทั้งคู่ต่างเก็บเธอไว้ในใจ แต่คือมันร้องอย่างเข้าใจความรู้สึกของกันและกันแล้วถ้าเราบอกว่าจะไม่ใช่เพลงเศร้าครูก็ไม่ว่าอะไรเลยถ้างั้นมันต้องอบอุ่นเพราะเรามีความสุขในการที่จะเก็บ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิดมันไม่มีพลังว่ะพลังในที่นี้ไม่ได้แปลว่าพลังหนึ่งคือพลังที่จะส่งให้คนดูสองพลังที่มาว่าเราร่วมร้องเพลงด้วยกัน
อืม
แล้วถึงส่งมาที่คนดูนี่คือการร้องเพลงร่วมกันตอนนี้เพลงนี้ขาดเลยมันเพราะแต่มันไม่มีความงามเราสัมผัสไม่ได้เราไม่รู้สึกว่าสองคนนี้เข้าใจความรู้สึกของกันและกันเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกคนต่างแยกกันไปต่างคนต่างประสานมีทุกอย่างเป็นของตัวเองแต่อย่าลืมว่าเรามาด้วยกันน่ะมันเป็นทีมมากๆไม่งั้นไม่ต้องร้องคู่กันร้องคนเดียวก็ได้ไม่ต้องกลัวว่าภาพเกย์จะออกมา <laughs> คุณรู้ว่าเรากำลังมีสิ่งนี้อยู่ในหัว
เก็บเธอไว้
ว้าย ไอเนี่ยเกิดทันทีไม่เอา คือมันเวลาเรามองว่าเราเข้าใจความรู้สึกกันแต่ไม่ได้แปลว่าเราเก็บกันละกันคือเรารู้ว่าต่างคนต่างมีเธอคนนั้นเข้าใจความเจ็บปวดเข้าใจความสุข
ใช่แล้วแหละเราไปตีความผิดว่าถ้าเรามองกันเนี่ยมันจะแบบว่า
เกย์ทันที
เกย์ทันทีซึ่งมันไม่ใช่
ซึ่งไม่ใช่ คือถ้าเราตีความอย่างนั้นเราจะพยายามหลีกเลี่ยงการมองจริงๆครูว่าถ้ามันบริสุทธิ์ใจและเป็นความต้องการคนและความต้องการความจริงก็คือความจริงภาพมันจะไม่ออกมาเพราะฉะนั้นคิวไหนก่อนที่จะต้องร้องคู่หรือร้องประสานนะมันมองกันได้แล้วก็ออกมาบอกคนดู
ไม่อาจจะรู้ว่าเธออยู่ไหน อยู่ยังไงเมื่อเราจากกัน ที่ผ่านเลยไปเนิ่นนานเธอลืมหรือยังไม่รู้ รู้เพียงอย่างเดียวว่ายังมีเธอ อยู่ในความทรงจำกับภาพเดิมๆวันที่เคยมีกัน อยู่ในใจอย่างนี้มานานเก็บเธอไว้ เก็บเธอไว้ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยัง มีเธอ
เพี้ยน
ทำไมมันตายตอนจบวะ
ผมเพี้ยน
ฝากปิดหน่อยดิเปรี้ยวฝากปิด
ดีขึ้นไหมครับ
ตอนเนี้ยบอยจูนให้มายเยอะมากมันแทบจะ หันมามองฉันเถิดมายต้องส่งให้บอยเยอะๆนะคะบอยมันพร้อมที่สัมผัสมายตลอดเวลาแต่ครูรู้สึกว่ามายถอยหนี มายจะอยากอยู่คนเดียวซะเยอะทีนี้อย่าลืมว่าโจทย์มันคือต้องด้วยกัน มายจะข้ามมาคนเดียวเยอะมากแต่อย่าลืมว่าคนนี้มันตาละห้อย พร้อมที่จะมาหาเราทุกเมื่อและทุกครั้งที่จะร้องคู่อย่าลืมว่าเขารออยู่ สำคัญที่สุดคือมันต้องแชร์กันต่อไปคือความหมายในแต่ละบีทยังไม่มีอันนี้พรุ่งนี้ครูหนิงคงจะมาช่วยจิกตอนนี้มันแบบด้วยเหตุและผลที่มีมาในไถไปเรื่อยๆกับดนตรีแต่มันคือความเข้าใจในเหตุและผลที่มันเต็มเปี่ยมไปหมด มันเลยทำให้รักเราต้องจบ เพราะฉะนั้นมันซีเรียสอะมันแบบด้วยเหตุฮะอันนี้ก็น่าตามผับต่างๆแต่จริง
มันต้องมีบางตอนที่ซีเรียสและบางตอนที่ relax ใช่ไหมฮะ
ๆใช่คือตอนต้นที่มันแบบพยายามจะเล่าเรื่องราวว่าเราไม่อาจย้อนเวลาคืนกลับมาแล้ว
มันก็เศร้า
มันไม่ใช่มันคือการย้อนไปถึงวันนั้นวันที่เราต้องลากัน แต่ต่อมามันคือ ไม่เป็นไรผมทำใจได้อย่างน้อยความสุขของผมคือมีคุณลึกที่สุดในหัวใจแต่มันคือมันค่อยๆพัฒนาตัวเอง ครูอยากให้ได้แม้แต่ว่าถ้าสมมติไปเป็นเพื่อนกันที่เข้าใจความรู้สึกขณะที่เขากำลังร้องอ่ะเรา ร้องด้วยแต่คือหมายถึงเราไม่ได้ร้องออกเสียงนะแต่ body เราและความต้องการเราไปกับเขาด้วย แล้วเมื่อถึงตัวเรา บอยมันจะส่งมาให้เองและเราก็ร้องไปคือมันแทบจะต่างคนต่างพูดต่างคนต่างตอบอย่างเงี้ยตลอดเวลาครูอยากให้ภาพนี้มันเกิดขึ้นไม่งั้นมันจะแยกกันมาก
คราวนี้เรารู้สึกได้เลยว่าแบบทั้งสองคนในเนี้ย เข้าใจแบบ
ไปในทางเดียวกันได้แล้ว
เขา
เมื่อกี้ได้ฟังเขา
คนนี้เรา แต่ตอนเนี้ยเมื่อกี้เราดูเรารู้สึกได้เลยว่าทั้งสองคนอ่ะ เหมือนแบบพูดจากความรู้สึกของตัวเองออกมาแล้วแหละว่าแต่เข้าใจอันเดียวกันแต่แบบพูดความรู้สึกตัวเองต่างคนต่างแบบมีความสุขกับเรื่องราวที่ผ่านมาจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกได้แล้วอ่ะ
มันเริ่ม อ่าอ่าอ่า อือฮึอือฮึอือฮึ
เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉัน ยัง มีเธอ
งานนี้ได้ตัวช่วยมานะครับ ก็เรียกว่าบรรยากาศระหว่างน้องบอยและน้องไมค์เนี่ยก็ดูดีขึ้นนะครับผมยังไงก็สู้ๆเขานะครับน้องๆรักกันเข้าไว้ดีกว่าครับ ตอนนี้เราจะมาพบกับแชมป์นอนดึกครับคุณผู้ชมครับ แห่งบ้าน AF ของเรานะครับ นั่นก็คือ แอนแอนน้องกุ๊กไก่และน้องลูกตาลนั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันครับว่าเอ๊ะพวกเขาทำอะไรกันหนอ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนครับ
ตอนนี้ ตัวร้อนด้วยเลยจะหลับ ฉันต้องเป่าผมเดี๋ยวเป่าผม
เอาผม
สระผมมาเนี่ย
สระ
อื้อหือสระกลางคืน
สระทั้งคืนแหละตอนเช้าน้ำเย็น
กุ๊กไก่แข็งแรงนะเนี่ย
รอ เป็นเพราะว่าไก่เป็นไข้ตอนก่อนเข้าบ้านแล้วไง
ไข้
เป็นหนักที่เข้าโรงพยาบาล
อ๋อเหรอ อ๋อใช่ใช่ใช่ที่มาทำงานไม่ได้ครึ่งวัน
ใช่ โอ้ ถ้าเป็นแล้วเออมันจะเป็นเลย
ที่ตอนวันไปแนะนำตัวจำได้ที่เขาก็แบบพูดแทน B7 กันทุกคน
โอ้ นั่นแหละก็เลยเป็นไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็สบาย
กุ๊กไก่แบบว่า เป็น ภาชนะที่รั่วมากเลยสองคน
ไม่ใช่เหรอ
เออ ถ้าเป็นผู้ชายฉันจะวิ่งหนี ฉันจะไม่เก็บให้อะฉันจะวิ่งหนี ดูตลกตลกดีชอบดูแลวขำ บันเทิงเริงใจ
ดูแล้วเหมือนร้องคาราโอเกะ
ครูขวัญว่าไงอ่ะ ครูขวัญว่าไง
กูขวัญบอกว่าเหมือนร้องคาราโอเกะ
เออพูดเหมือนโจเด้เลย โจก็บอก เหมือนรุ่นคาราโอเกะ ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ ไม่ได้อยากให้เธอร้องไห้ เพราะฉันเอง ไม่ได้รักเธอ อย่างที่เธอ นั้นเข้าใจ ไม่ได้อยากให้เธอเข้าใจ กับสิ่งที่เธอทุ่มเท ให้กับฉัน ไม่มีค่า อะไร ไม่มีทางจะทำให้ฉันนั้นรักเธอ ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฝังฉันไว้ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไหร่ เธอจะเจอคนที่ดี
มันเปลี่ยนไปจากวันที่กุ๊กไก่เจอวันแรกที่ออดิชั่นมากปะ
เปลี่ยนเยอะ
จริงเหรอ
ไม่หรอกคนเราพอมันรู้จักกันแล้วมันแบบ กรอบมันน้อยลงไง มันก็จะแบบเอาตัวเองออกมามากขึ้นถูกไหม อืม
เปลี่ยนไปในทางที่แย่ลงด้วย
ไม่คือพี่ตายก็เป็นของพี่ตายอย่างเงี้ยคือจะเป็นแนวแบบไม่ได้หวานไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็
วันที่ออดิชั่นยังว่าหวานเนาะ
ขำๆรั่วๆดูไอ้แบบ อะไรอย่างงี้ดูแบบ
จริงดิ
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดี๋ยวเราคือแบบเออ พอมาอยู่บ้านแล้วเป็นอีกแบบนึง
เออแต่ชอบมีคนนึงว่าแต่เรียบร้อยอะทั้งที่แบบ
ดู รั่วๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คนเรียบร้อยเลยนะไม่หวานด้วย
ไม่หรอก มันเพราะว่าทรงผมทรงอะไรอย่างเงี้ยหน้าตาหู
ว่าวันนั้นจะออกจากชุด hardcore อย่างดำทะมึน
ไม่เห็นจะ hardcore เลยเฉยเฉย
จริงเหรอชุดเธอหวานหวาน
เฉย เฉยเฉยๆมาก อืม กุ๊กไก่แบบเน้นไปที่โทนสีไงอยากแบบ อยากใส่อะไรที่มันดูแบบ ไม่เหมือนใครอ่ะคือสีดำไงว่าคนไก่ก็ใส่ไปแล้วแล้วอีกอย่างคนคงใส่เยอะด้วย
อืม โอ้ยไก่ใส่สีดำไก่ผอมหมดแล้วอะ
อะไรนะ
ไก่ตัวผอมไงใส่สีดำยิ่งดูตัวเล็กอีก่
ใช
แต่อยู่ในห้องน้ำนะ
ก็ จะทรมานหากเธอไม่คิดกลับหลัง ลืมคนคนนี้จบไปสักทีทุกทาง อย่าค้างคา อย่าเสียดาย อ้าว แล้วได้โปรดอย่าฟังจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้โปรดอย่ามองกลับหลัง หยุดฝังฉันไว้ ในหัวใจ และคงไม่นานเท่าไร เธอจะเจอคนที่ดี แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยสนใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ฝ่าทางชีวิตของใครผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง มาวันนี้ก็เพียงเธอ เธอและทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไป บนทางเดินที่ดูยาวไกล แต่ใจยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ อาจจะลงจะดีก็ตามอาจจะลงจะดีก็ตามก็จะลุกขึ้นมาได้ตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดิน
กับช่วง True Voice ของเราในวันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปดู MV เพลงลึกสุดใจในเวอร์ชันของบอย มายและน้องหญิงชัชชากันนะครับ เราจะไปดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยจะซึ้งใจกันขนาดไหนนะครับ ไปกันเลยครับ
ด้วยเหตุและผลที่มีมากมาย ที่ได้ทำให้เราเลิกรา ไม่อาจจะคืนย้อนมา เวลาของเรา หมดแล้ว
แม้ตั้งแต่นั้นจะมีใครๆผ่านเข้ามาในคว มเงียบเหงา แต่ในใจยังมีเรื่องราว ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอ เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยังมีเธอ ไม่อาจจะรู้ว่าเธออยู่ไหน อยู่ยังไงเมื่อเราจากกัน ที่ผ่านเลยไปเนิ่นนาน เธอลืมหรือยังไม่รู้ รู้เพียงอย่างเดียวว่ายังมีเธอ อยู่ในความทรงจำกับภาพเดิมๆวันที่เคยมีกัน อยู่ในใจอย่างนี้มานาน เก็บเธอไว้ ข้างในจนลึกสุดใจ ได้คิดถึงเธออีกคราว เมื่อวันที่เหงาจับใจ ไม่มีใครฉันยัง มีเธอ
คุณผู้ชมครับงานนี้นะครับเพลงลึกสุดใจเลยกลายเป็นเพลงที่น่าจับตามองนะครับเราจะมาดูกันครับว่าในวันเสาร์เนี่ยน้องๆเนี่ยเขาจะทำได้ดีเหมือนที่น้องๆเขาซ้อมกันหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมขอเป็นกำลังใจเลยนะครับให้กับน้องๆทุกๆคนกับทุกๆโชว์เลยครับรับรองครับว่าวันเสาร์นี้มันกันแน่นอนครับแต่ก่อนที่เราจะไปกันในวันนี้นะครับอย่างเคยครับต้องขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ผู้น่ารักของเรานะครับบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนโครงการหมู่บ้านสารินซิตี้ชาร์ปเอควอส LCD TV เครื่องดื่มเป๊ปซี่ยำยำจัมโบ้แชมพูและครีมนวดผมแพนทีนเสื้อผ้าจาก A to Z และสุดท้ายครับเฟอร์นิเจอร์สวยๆจากคาซาร่าครับคุณผู้ชมครับพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
จะเป็นคนดังจะอยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาว